สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็พบกับนิลิคีอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาต่อด้วย Walking Dead Part สอง เลยนะคะ เมื่อตอนที่แล้วนะคะมิโชนต้องการฆ่าตัวตายแล้วพีทได้ช่วยเอาไว้ ก็มาอยู่บนเรือด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เรือพังนะคะ ก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปหาอะไหล่เรือ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มาซ่อมเรือให้มันเดินต่อไปได้นั่นเอง พอขึ้นเรือเสร็จก็มาเจอแกล็กกับแซมนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการปล้นนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยพวกนี้ก็ถูกอารันโดกับโนมานะคะ ที่เป็นพี่น้องกันจับไปที่เรือเนาะ
You fucking shot him!
I didn't mean to!
Do you think that matters?
เสร็จแล้วเนี่ยแซมต้องการที่จะยิงแซคลี่แล้วแซคลี่คือไม่ได้ตั้งใจนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือ part ที่แล้วนะคะ เราก็มาต่อกันเลยนะคะว่าจะยังไงเนาะ หลังจากที่แซมต้องการที่จะฆ่าแซคลี่แล้วมิโชนช่วยเอาไว้ มาดูกันนะคะ นี่ไงคะแซคลี่ได้ปืนแล้ว จะยิงเราหรือเปล่า อย่านะแซคลี่ มิโชนเคยช่วยตัวเองไว้นะ นั่นแน่มีให้มือด้วย
Please.
มิโชนของเราว่าไง
Let me help you.
จับมือดีไหม โอเค เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันนะ ผมผิดแล้ว
I, I screwed up.
ใช่เลยแซคลี่ นายยิงแกล็ก
Randall should be the one laying there.
มันน่าจะเป็นรันโดมากกว่าไม่ใช่พี่น้องชายคุณ
I can't undo what I did, but
ผมทำ อะไรไม่ได้อีกแล้ว แต่ผมพอที่จะช่วยคุณได้นะ
both.
มันเป็นความผิดของผมเอง อยากให้ผมช่วยอะไรล่ะ คุณจะช่วยจริงเหรอ งั้นช่วยให้พวกเราออกจากที่นี่สิ
Gonna be easy, but
มันไม่ง่ายนะแต่จะลองดูเท่าที่ทำได้
I'll do what I Is, is he still breathing?
เอาใครมาอีก คุยยังไม่เสร็จเลย โอ้โจนาส เอาเป็นแฟนกันเหรอ
I thought you'd have more
ผมคิดว่าคุณให้เวลามากกว่านี้อีก
What, what do you
มันหมายความว่าไงอ่ะ
Oh, no.
โอ้ไม่
Jonas, listen.
โจนัสฟังนะ ผมได้พูดไปแล้วว่าจะช่วยพวกเขาออกจากที่นี่ เราต้องไปจากที่นี่
Then we need to disappear.
เอาล่ะ ตกลงแซคลี่ช่วยโจนัส แล้วโจนัสว่าไง โจนัสก็โอเคนะคะ
Okay.
หาพีทก่อน แล้วออกจากเรือนี่กัน
Hell off this boat.
โอเคนะคะ มาดูว่าจะหนียังไง เพราะว่าเราต้องช่วยพีทด้วยนะคะ น่าสงสารแซมอะดูดิ โอ้โห คือคงรับไม่ได้อะ
Thanks, Michonne.
ขอบคุณนะ มิโชนที่คุณหยุดปืนนั่น
For stopping me. As much as I wanted to.
ถ้าทำไปแล้วคงไม่มีคนช่วยอย่างเขาอะ ฆ่าแซคลี่ ไปก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอก
I'm glad I didn't kill Zachary.
Taking someone's life
แล้วเธอก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นด้วย
changes you forever. I want that burden as long as
ฉันรู้ ถ้าแซคลี่ตายใครจะช่วยอะออกไปอะจ้ารีบๆแซม เร็วๆเลย โอ้โห แกลกน่าสงสารมาก ดีนะมีพวกเพิ่ม แต่จะรอดยังไงอะมาดูกันนะคะ ก็จะหนีกันยังไง เพราะยังไงแล้วมันคือมันน่ากลัวมากนะคะ คือโนมาก็โหด รานโดก็โหดมากสำหรับพวกนี้ นี่ไงออกมาแล้ว ดูดีว่าจะยังไง โอเค แอบแอบเห็นเราเปล่า โอ้โห มียามเฝ้าด้วย อือหือ อย่ามองมาทางนี้ เห็นเปล่า ไม่เห็นนะ โอเค พีทอยู่ข้างบนน่ะ คงไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย โอเค
He's got company.
ผมจะหลอกเขา แล้วไปจากที่นี่กัน
We'll distract the guard, then we're out of
โอเค หมายถึง
Hey, Joe.
เฮ้ยโจ นายช่วย ผมบางอย่าง
Can you give me a hand with something?
ได้ไหม คือเซกลี่หลอกนะคะ ไม่ให้สนใจเรานั่นเอง ไปเลยมิโชลน์ กลัวมีคนเปิดประตูมาดูดิ อันนี้โนมาได้เอาพีทขึ้นไปสัมภาษณ์หรือว่าไปคุยด้วยนะ
Couldn't get anything out of him.
คะ ฉันทำให้พวกมันพูดไม่ได้เลย
Zachary was useless.
แซกลี่ใช้ไม่ได้จริงๆ
Talking.
พวกนี้มันไม่ยอมปริปากเลยอะ
Problem is, we still know nothing about
อ่า ปัญหาอยู่ที่ว่าเรายังไม่รู้อะไรจากพวกมันเลยอะ
Get him to talk. Don't worry.
ฉันจะพามาให้พูดเองไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้ห่วงได้
After last time,
จะให้ฉันไม่ห่วงได้ยังไงหลังจากที่เกิดครั้งที่แล้ว
It can't.
มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ฉันสาบาน มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น รันโดไปแล้ว พีทยังถูกมัดอยู่นะคะ เร็วๆสิมิโชลน์ เดี๋ยวคนเห็น เดี๋ยวรันโดมาเห็น วิวิมองกันอยู่นั่นแหละ อ๋อเจอมีดนะคะ เรียบร้อย อ๋อ ปืนพลุด้วย นั่นไง อุ้ยมันเห็นป่ะ ไม่เห็นนะคะ ถ้าพวกนั้นเห็นเข้าไม่มีผม แน่ใจเลยว่าไม่ได้ออกจากที่
They see me gone,
นี่นี่
you haven't got a chance of getting out of here.
ปากนายนายพีท เฮ้ย รันโด รันโด อธิบายซิมันเป็นยังไง ไอ้บ้าเซ็กลี่มันเป็นยามยังไงวะ
The door. Right. Samantha put you up to this?
สมาร์ต้าทำให้พวกแกบ้าเหรอ
Where is she?
เธออยู่ไหน เอาละสิ ปืนกับดาบอะไรจะเร็วกว่ากัน
Out with it.
ฉันต้องการแค่
I'm only here for Pete.
พีท แซมเธออยากได้ก็เอาไป สิ
Sam, you can have her. I'm not letting any of you go.
ฉันไม่ให้ใครไปไหนทั้งนั้น
Norma,
โนมาลืมเด็กนั่น เถอะ
forget about the girl.
เรามาคุยกันได้ นะ
We can figure this out between us.
ดีเลยพีทแต่รู้สึกว่าเพื่อนสาวของนายจะมี
I'd like
แผนอื่นนะ
But your friend here seems to have other ideas.
รันโดไปบอกพวกเขาสิเข้าใจ
Randall, sound the horn. Sure thing.
วางมืดลง โอ้โห เอายังไงล่ะ จะวางลงดีหรือไม่ดี คือก็ต้องวางนะคะ ไม่พีทก็เราล่ะตาย โอ๊ย แซมจัดได้ดีเลย นี่ไง จัดให้โนมาก่อน นี่แน่ แซมเลิศเลย โอ้โหยแซมจัดการรันโด ฉันพอกับแกแล้ว เจ๊แน่ใจเหรอ เอาละมีดกับมีดละงานนี้ตัวต่อตัว นี่ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยรันโด อือหือ โหย อยู่ตรงนั้นเลย โอเค โอ้โห ไอ้รันโดมา นี่แซมทุบด้วย เสยด้วยปลายคาง เลิศเลย สลบสี่งานนี้ รีบไปแก้เชือกพีทซี่ โอ้ย ใจหาย ดีนะ เรียบร้อยแล้ว
God damn it, Michonne.
บ้าเอ้ยมิโชลน์
Hard road.
ต้องมีมวยตลอดเลยนะ คุณยังอยู่ไม่ใช่เหรอ นั่นสิ จนถึงตอนนี้ไปกันเถอะ โอเค มันไม่ง่ายเลยนะคะ มาดูกันว่าจะไปกันถึงไหน โอ้โห เก็บมีดด้วยพีท มีมีดสั้นจะทำอะไรได้ จะไปทางไหนล่ะตอนนี้ อุ้ยสัญญาณเตือน โอ้โห หนีสิ อยู่ทำอะไรวิ่งเลย ไปที่เรือเล็กนะคะ สัญญาณที่เรามีปัญหาแล้ว มีคนบุกรุกเหรอ มาให้ดูลูกๆด้วย หนีไปได้ยังไง ระวังด้วย พวกมันมีปืน เดี๋ยวเราก็หาเจอ เราต้องแยกกันหา
In here.
เข้าไปข้างใน เราแย่แล้ว พวกมันหาเราทั่วเลยอะ
The whole town is
เราต้องมีทางออกสิ มิโชนว่าไงคนเก่ง
We'll figure it out. Michonne?
เดี๋ยวฉันหาทางก่อนจะออกยัง ไง
I'll see if I can find us a ride out of here.
ขึ้นดูซิ พวกมันยังหาอยู่ไหม โอเคนะคะ โอ้ยเราเห็นเรืออยู่ตรงข้ามนู่นนะ เราต้องไปที่เรือนะ ใช้ได้เลย โอเค มีอีกไหม อือหือ มีอีกหรือเปล่า พวกนั้นเยอะเลยอ่ะ คือเราต้องไปที่เรือนู่นนะคะ เห็นปะ มีคนเฝ้าเรืออยู่ ทำยังไงดีอ่ะ
We might have to fight our way out.
เราจะไปยังไงจ้ามิโชน นี่ไง เราเจอเรือแล้วนะคะ เรามีเรือเล็กอยู่ เราไป เอากัน
There's a boat we can use.
ถ้าเป็นอย่างนั้น พวกนั้นก็ต้องหยุดเราแน่ พวกมันจะตายหรือเราจะตายล่ะ
Them or us.
No,
ไม่เราไม่ฆ่าใครทั้งนั้น
we are not killing.
ผมจะมอบตัวกับพวกมัน
I'll give myself up.
Pete!
Buys you time to escape and no one dies.
เรายังมีเวลาที่จะหนี แล้วก็ไม่มีใครตายด้วย
I'll find a way back to you. I can reason.
เอายังไงเราไม่โชน จะปล่อยให้อีกคนโดนจับป่ะ
That'll never work. We have to fight our way out.
ผมจะพูดกับพวกนั้นแล้วหนีตามไป เป็นไปไม่ได้แน่
You sure about this?
Don't worry.
พีท คุณแน่ใจเหรอ ไม่ต้องห่วง ผมทำได้ แน่ใจเหรอ
I'm doing what's best for my people.
รันโดโหด จะตายจะปล่อยให้พีทโดนจับเหรอ
That includes
ไม่นะ ผมทำให้ดีที่สุดเพื่อพวกเรา
Run.
คุณก็คือพวกเรานะ หยุดเขาเลย บ้าเอ้ย มิโชนไม่นะ
Show no!
มิโชนไม่ คุณทำอะไรอะ่ะ ผมคุยกับเขาได้นะ ฉันไม่เสี่ยงแน่
I'm not taking any chances.
พวกนั้นหาเราอยู่ โอเค ฉันพร้อมแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ติดต่อ
Get ready.
ติดตาม part หน้านะคะ สวัสดีค่ะ